ซุปเปอร์สตาร์ดานหมอลำ
เป็นแฟนประจำสาวหมอลำยามบุญ ไป
มามวนเด้อน้อง มามวนน้ำกันเด้อน้อง
โอ้อะไร
<laughs> บริอ่าน
นอนบ้างนะบริอันเมื่อกี้
วายุคอมเมนต์คือบอลไหลเขาขาดคอมเมนต์แบบ
เอาไอเจมาหรอปะ
เย้ว
ฮัลโหล
ปานมาดิ ปานคือเอกแท้มาดิ
เออนอนแก้กัน
เอกแท้
เอา
อ้ายทุกคนหนูเป๊ะมากวันนี้
คือแต่งตัวงามๆ
เอก
เอาอันนี้ก็แล้วโรตี
ฝนตกใส่
โอ้
แล้ว
แล้ว
ป
ย
แล้ว
สวัสดีค่ะ
าดอันนี้ก็หน้าผมเสร็จแล้วทีมแดนนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแต่งนั่น
แดนเซอร์เขาก็แต่งหน้าทำผมแล้วแหละโอ้เรือเฮ็ดผมนี่
เฮ็ดผมบอสจริงๆจะปล่อยแล้วก็แสกไปเลยแล้วก็ไปช่วงนี้พร้อมแล้วสุดรีด้ไปเลย
โอ
สุดก็คือรีดไปแล้วเตรียมมาแล้ว
สุดรีดไว้เรียบร้อยแล้ว
เธอกับ น้ำ
สุดรีดไว้เรียบร้อยแล้วพี่อาม บันเนียนจะได้บ้านงานยกเลิกนะครับวาสันโอ
เอาให้กล้อง ตั้งเก่าให้กล้องโอนมาให้ฉัน้
ยตายจะได้วันเนาะ
100
เอ็นดูน้องๆคุณเนาะ
โอ้ตะลีโตนเนาะตะลีโตน
เราเรียกโตอีหลีรู้สึกชีวิตแบบมาสดชื่นมาสดใส
อันนั้นก็เหลือพยากองว่าอยู่ผู้เดียว
พี่กองหลอดวะ
กะสิแล้ว
พี่กองหลอดวะ
บ่
เออ
พี่ก้องกับเจ้าพี่ก้องไม่ได้แต่งบ่
เราก็เลยหลอดผู้เดียว
เราดูดิ
แมนนอกนั้นคือแล้วเบิดแล้ว
เราคือตายเบิด
มันก็เลยมาหอดลูบุรีจอยมือนี่
จบงาน
ไม่ถึงลพบุรีเลยแล้วก็
ก็เลยมาไม่ถึงลพบุรีเลยวันนี้
เป็นเศร้าเลยอ่ะ
ชอปเปอร์น้ำท่วมบ้านไหมคะสู้ๆเด้อ
งานแคนเซิลอ่ะ
ชาวสารคามอ๋อสารคามน้ำท่วมเหรอครับตอนนี้ผมว่าในหูเรื่องแต่ว่าแถวหมู่บ้านผมมันอยู่สูงครับผมบ่ค่อยท่วมถ้าแถวหมู่บ้านผมท่วมก็คือน่าจะท่วมเบิดเลยเพราะว่าตรงที่ผมอยู่มันค่อนข้างแบบมันเป็นที่ราบสูงนะครับผม
งานแคนเซิลงานอยู่
สวัสดีมัมฝนนะครับผม
สวัสดีนะคะสวัสดีมัมฝนเด้อสวัสดีมัมปลามัมปลาด้วยนะครับเจนี่ตาหักแท้
โอ้ยสวัสดีลูกทำอะไรครับ สวัสดีมัมปลาเลยนะครับ
<laughs> มื่อดีวันนี้ส่งผม
เล่นน้ำเนีย
โบ เอื่อย มันผูกโบนะครับผม
อ่ะโย
อุ๊ย
เสียงน้องเจนี่น่ารัก
เจนี่น่ารักเออ
ก็ใจมันร้อง
เสียงมาก่อนพี่น้อง อันเจนี่
สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
ถ้าเจนี่ซีโฟมาก็คือเสียงก็จะมาก่อนป้า
เข้าใจบ้างไหม หัวใจของฉันนั่นคือผู้หญิง ถึงใครจะมองจะดูแต่ ก็ไม่แก้ไม่สารนี่ความจริง
มา พูดอะไรอยากฟังเพลงอย่างครับมือนี้จะสิลองให้ฟัง
เออมา
ขอได้เลยขู่ได้เลยค่ะ
วันนี้ไม่มีกีตาร์นะครับมันจะเป็นอะคาเปลล่าร้องสดนะครับผม
มาเฮาสิลองแบบเป็น feel แบบ บ่ต้องบ่
Voice ประสานเสียง
ตอนนี้พวกเราสามตัวนะคะก็จะมาหาพวกเราก็จะมา
ใครอยากฟัง สามคนสามคนสามคน
พวกเราสามตัวนะคะก็จะมาหาทุนไปกินหมูกระทะคืนนี้นะคะในชุดที่เราจะใส่ไปร้องเพลงคืนนี้นะคะสามารถขอเพลงได้นะคะอยากฟังเพลงอะไรก็ขอได้เลยนะคะที่รัก
เดี๋ยว น้องอาร์ตพรุ่งนี้มาบางปูสมุทรปราการใช่ไหมคะใช่นะครับผม
แมนครับ
ช่อง7อำเภอเมือง
จริงๆอ่ะวันนี้หนูอยากไปปักตะไคร้มากเลยนะคะแม่
ช่อง7
แต่ประเด็นอ่ะหนูปักไม่ได้ไงแม่
ทำไม
เพราะว่าหนูผิดผี
จังหวะหัวใจ
เข้าใจร้องไง
มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเต้นจังหวะยังไงอาจจะไม่ต้องมาอายแหละก็แค่อยากรู้จังหวะไม่จังไม่จังจังหวะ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 
ยาวยาวยาว
เอ๊ะปิ้ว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 
จังหวะจังหวะ จังหวะ
เราเล่นไปเราเล่นไป
เราเล่นไป
อีก
ให้ปล่อยไปเลย
หน้าทองไว้ถอนคำสาบานเหมือนหน้าทอง
หน้าสอง
ได้เดี๋ยวเป็นผู้หญิงให้
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก จะขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได
เอา ไม่ต่อขึ้นเหรอ
้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร
นอกจากฉัน
โอ้ยตาย
แรปเปอร์หน้าใสมากขอบคุณครับ
เย้
เนี่ย
แต่งหนาเขาแต่งหนาแล้วนะครับวันนี้
ไอ้ทีนี้มามืออื่นเศร้าบ้านเฮาสิมีงานงานสู่ขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปาน
คอยเป็นการตองให้คอยเป็นการตองให้
แคปให้ดูแล้วไง
ตา สิแต่งงาน
โทรชนกัน
แล้
เลยมา
ว
ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้อง
เสียงของดีแต่ว่า
สาว บ้านเจ้าบ่าวเขากางเต้นแล้ว
ขอบคุณดาวนะครับขอบคุณดาวขอบคุณดาวนะครับขอบคุณดาว 100 ดวงขอบคุณดาวจากมัมตู่และสวัสดีมัมตู่มัมฟ้าสวัสดีมัมฟ้านะครับผม
คนถือซ้อมเซลเซล เลยโทรมา
ฟ้านะครับ
สวัสดีมัมฝนขอบคุณดาวครับ
บอก
เฮามันทุกข์
เฮามันทุกข์
เราเป็นนอกการตองให้
เอาบอก
อุ้ยขอบคุณดาวนะเราโดนจากมัม
เอา
โอ้ขอบคุณครับมัมเพยมัมเพยขอบคุณคร
ไม้ครับ มัมเพยสวัสดีครับ
ับ
เฮามันทุกข์ บ่ พี เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเท เขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดีมองได้
ทุกหมอง
ทุกหมอง
เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวข้ามหัวใจคน จริงใจ
กันต่อไหม
การตองการตองไป
ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้ลำ อย่าขึ้นหอดภาพเขาจับ ผ้าขวัญ
จับผ้าขวัญดีบอ
ให้เหตุใจ
ขอบคุณน้องครูครับ
สาเจ้าปล่อยเขาไปสวรรค์ ให้เขาได้เฟียได้ฟัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า
ฝนตกที่หน้าต่าง
กับเขา
เศร้า
เหมือนเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากไอ้ไปสิหมู เจ้าเบาซอยบอกเขา เบาเบาไปถอนคำสา บาน
ตบกกหูเขา
ซอยบอกเขา
เบา เบา
เบาเบา
ไปถอนคำสา บาน
นี่วันนี้วันอะไรวันอะไรวันอะไรไม่ควรสระผมวันพฤหัสครับผม
เพราะ
เอาแล้วพาพฤหัสบดี พูดเอาไปหนึ่งสอง
เพราะว่าวันพฤหัส
พฤหัสบดี
บดีคร
ตึงัตึงโป๊ะ
บ
ก็คือไม่สะลวนเลยนะวันนี้สดใส
ถูกใจมากเดี๋ยวนะเพลงอันนี้เพลงอะไรเพลง
เอาบอสบอกว่าไปไลฟ์สด
มาไลฟ์สดห้องใครก็ได้ห้องใครได้